สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชิยู Channel นะคะกับรายการ Voice Book by พิชิมาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่2ตอนที่2เริ่มที่จะระทึกใจขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ หลังจากที่บทที่แล้วเนี่ยบทที่11ก็จบลงไปตรงที่ทั้งทีมเนี่ย ต่างโดนในอ้วน ซึ่งตกหลุมหิมะเนี่ย ฉุดลงมาในหลุมหมดทั้งทีมเลยทุกคนเลย ในขณะที่กำลังจะขยับตัวหรือว่าลุกขึ้นมาตั้งหลักกันอยู่นั้น เสียงของเย่เฉินก็ตะโกนขึ้นมาบอกว่าให้ระวังนะมีตัวอะไรอยู่ใต้หิมะด้วย เดี๋ยวนี้เรามาฟังกันต่อค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่2ตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆ1บทที่12มังกรร้อยขา ผมปัดหิมะบนเปลือกตาออก หลังพิงกับหินแหลม เย่เฉิงนั้นอยู่ข้างใต้ตะโกนร้องลั่น พอตั้งสติได้ผมก็มองลงไป ก็พบว่า พวกเรากำลังพิงอยู่บนเนินหินถล่มที่สูงชัน ซึ่งอยู่สูงกว่าพื้นล่างประมาณ 6-7 เมตร เชือกที่เอวขัดอยู่กับแง่งหินแง่งหนึ่ง จึงไม่กลิ้งตกลงไปถึงด้านล่างในทันที ก้นเนินนั้นเต็มไปด้วยหิมะและก็โกรดหินที่ถล่มลงมา พร้อมกับเราเมื่อคู่นี้ ในกองหิมะ มีกรงเล็บสีดำแหลมยาวหลายท่อนโผล่ออกมา ผมพันหายใจติดขัดขึ้นมาเดี๋ยวนั้น แนบหลังชิดติดผนังหินโดยไม่รู้ตัว มองไล่ปลายเล็บขึ้นไป ด้านในกองหิมะนั้น คลับคล้ายคลับคลาว่ามีวัตถุเป็นเส้นสีดำขดตัวอยู่ ขนาดลำตัวนั้นราวๆกับถังน้ำ ลำตัวเป็นปล้องๆเต็มไปด้วยเกล็ด บางส่วนนั้นซ่อนอยู่ในหิมะ บางส่วนก็โผล่พ้นด้านนอก เจ้าตัวนี้นั้น แนบติดกับก้อนหินไม่ขยับเขยื้อน ไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้ว มองไม่เห็นหัวแล้วก็หาง ไม่รู้ว่าขนาดยาวแค่ไหนอีกด้วย พานจือยืนกรานว่าจะลงไป ส่วนเย่เฉินนั้นก็ร้องไม่หยุด ในอ้วนก็เห็นเจ้าสิ่งนั้นแล้ว เขาคว้าหิมะใกล้ตัวปั้นเป็นก้อนปาเข้าใส่หัวเย่เฉิน แล้วก็ด่าเสียงเบาๆว่า ไอ้นี่ เบาๆเสียงหน่อยได้ไหม เอ็งอยากปลุกมันขึ้นมาหรือไงวะฮะ ผมเหลียวมองรอบตัว ตรงนี้น่าจะเป็นช่องเขาเล็กๆที่ปิดตาย โดยหิมะถล่มถมจนเต็ม แต่เพราะโขดหินในนี้ กองเกยกันแบบไม่มีระเบียบ ทำให้เกิดโพรงอากาศจำนวนมาก ในอ้วนเดินอยู่ด้านบนน้ำหนักตัวทำให้ชั้นหิมะที่เปราะบางแตกหัก ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ชั้นหิมะทั้งชั้นจึงพังถล่มลงมาและพวกเราจึงถูกดึงลงมาทั้งหมด หิมะด้านบนยังถล่มลงมาไม่หยุด บ่อยครั้ง หลังจากเกิดการพังถล่มเช่นนี้ หิมะที่สะสมอยู่รอบทิศจะไหลลู่ลงมาเหมือนทรายดูด ถมจุดที่ยุบถล่มนั้น จนเต็มอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ลักษณะนั้นเกิดขึ้นเร็วมาก หิมะนั้นจึงสามารถกลืนทั้งทีมหายไปในเวลาไม่กี่วินาที โชคดีที่หิมะรอบๆคราวนี้นับว่ายังแน่นแข็ง หรืออาจจะเป็นเพราะพวกเราถูกเชือกที่ผูกโยงเอาไว้ดึงตกลงมาทีละคน หิมะรอบๆโดนพวกเรากลิ้งทับจนเรียบจึงไม่พังถล่มเป็นระนาบกว้าง บริเวณที่เราอยู่นี้อยู่ใต้ลม แรงลมเบาลงไปมาก ไม่หนาวเท่ากับเมื่อสักครู่นี้ ผมพยุงตัวนั่งอย่างระมัดระวัง ขยับลงด้านล่าง 2-3 ก้าว เนินผานี้แม้จะชันดิ่ง แต่พื้นผิวก็เต็มไปด้วยเศษหิน บางก้อนขนาดใหญ่เท่าหัวรถบรรทุก บางก้อนก็เท่าลูกปิงปอง ปีนไต่สะดวก จะขึ้นหรือลงก็ไม่ยากจนเกินไปนัก พานจือกับเหมินโยพิงแก้เชือกออกแล้ว เพราะอยู่ไม่สูงจากพื้นล่างมากนัก ทั้งคู่กระโดดลงไปพร้อมหิมะ เมื่อถึงพื้นก็ม้วนตัวสลายแรงกลิ้งไปถึงก้นเนิน คนทั้งสองคลานตรงไปยังวัตถุสีดำอย่างเงียบเชียบ ตรงเข้าไปไม่กี่ก้าว เหมือนโยผิงกับพ่านจือต่างก็ยืดตัวขึ้น เห็นได้ชัดว่าผ่อนคลายลงแล้ว พ่านจือมองดูเหมือนโยผิง ยักไหล่แล้วก็ทำสัญญาณมือบอกให้พวกเราตามลงไปได้ พวกเราต่างแปลกใจ ในอ้วนแก้เชือกแล้วก็กลิ้งลงไปก่อน เหมือนโยผิงปัดหิมะที่คลุมลูกปั้นหินออกดู ที่แท้มันเป็นภาพแกะสลักนูนต่ำบนหินผาซึ่งแกะอยู่บนแผ่นหินสีดำเนื่องจากตัวมังกรแกะได้เหมือนมีชีวิตมาก เมื่อซ่อนอยู่ใต้หิมะจึงทำให้เราดูไม่ออก แต่มังกรตัวนี้นั้นไม่เหมือนมังกรตัวอื่น ใต้ลำตัวของมันมีขาจำนวนนับไม่ถ้วนอย่างกับตะขาบ เห็นได้ว่าไม่ใช่งานศิลป์ของชาวจีนตอนกลาง แต่น่าจะเป็นมังกรกลายพันธุ์ของชนเผ่าเร่ร่อนชายแดน ฮั่วเหอช่างพูดว่า นี่คือมังกรร้อยขาไม่ใช่มังกรจีน ประติมากรรมยุคต้นของแคว้นตงเชี่ย เป็นอย่างนี้กันหมด ในสมัยจีนยุคก่อน มังกรจีนยุคดึกดำบรรพ์จะมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันไป มังกรบางตัวมีจมูกเป็นหมู นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก ตามจริงวิวัฒนาการของมังกรจีนยาวนานมาก เริ่มแรก มังกรนั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลาน เลือกหัวของสัตว์ใหญ่สักตัวมาสวมเข้า กับร่างของงูก็กลายเป็นมังกรแล้ว สมัยนั้นทุกๆชนเผ่ามีภาพบูชารูปมังกรของตัวเองกันหมด ทุกๆชนเผ่าต่างคนต่างก็มีวิวัฒนาการของตัวเอง จนท้ายสุด มังกรของแต่ละเผ่าก็มีหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ต่อมาวัฒนธรรมชาวจีนฮั่นเป็นที่แพร่หลาย เกิดการผสมกลมกลืนกันของวัฒนธรรมชนกลุ่มน้อย มังกรชาวฮั่นจึงเริ่มผสมรวมร่างกับมังกรของแต่ละชนเผ่า สุดท้ายก็ค่อยๆกลายสภาพมาเป็นมังกรจีนอย่างที่เห็น เจ้ามังกรร้อยขาตัวนี้ก็น่าจะเป็นร่างผสมของมังกรกับตะขาบ นายอ้วนฟังคำอธิบายของฮั่วเหอช่าง แล้วก็ถามต่อไปว่า ถ้าเป็นไปอย่างที่ฮั่วเหอช่างว่าแล้ว งั้นหินก้อนนี้ ก็น่าจะเป็นสมบัติของแคว้นตงเชี่ยละสิ ฮั่วเหอช่างมองดูหินแกะสลักแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองด้านบนเนินผา พูดอย่างแปลกใจว่า ใช่ แต่ไม่รู้ว่ามังกรหินนี่มันตกลงมาจากไหนเนี่ยสิ ขณะนั้น ท้องฟ้าเข้าสู่ความมืดแล้ว พวกเราต่างเปิดไฟฉายของตัวพลางช่วยกันปัดหิมะบนหินออกทั้งหมด พบว่าหินก้อนนี้เป็นกระดานหินแผ่นยักษ์ขนาดสูง5 เมตรกว้าง3 เมตรพาดพิงอยู่กับเนินหน้าผา แผ่นหินเรียบรื่นซ้ำยังเป็นสีดำ แตกต่างจากก้อนหินรอบๆบริเวณนั้นอย่างเห็นได้ชัด ผมมองดูรอยร้าวบนแผ่นหิน แล้วก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็นมังกรคู่เล่นลูกแก้วซึ่งปกติจะอยู่บนประตูหินสองฝั่งแกะสลักไว้ฝั่งละบาน เฉินผีอาซื่อได้ยินก็ไอออกมาทีนึง พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนเพลียว่า ไอ้งัง รู้แค่งูงูปลาปลายังจะทำเป็นคุยเสียงดัง ประตูหินอะไรกัน นี่เป็นหินปิดผนึก ในอุโมงค์สุสานต่างหากล่ะ พูดพลางเขาก็ชี้ไปที่ปากมังกร หัวเหอช่างเดินตรงไปทันทีสอดมือเข้าไปในปากมังกรแล้วก็ดึง ทันใดนั้นก็มีโซ่สีดำขนาดเท่าข้อมือติดออกมาด้วยจริงๆ เฉินผีอาซื่อพูดว่า นี่เป็นที่ใช้ดึงหินปิดทาง ตอนปิดสุสาน ด้านนี้เป็นฝั่งที่หันเข้าด้านใน ผมนั้นหน้าแตกยับ แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วหินปิดผนึกนั้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง หัวเหอช่างออกแรงดึงโซ่ หินก้อนนี้ก็ยังแน่นิ่งไม่ขยับ เฉินผีอาซื่อสีหน้าก็ดูแปลกใจไม่น้อย ส่ายหน้าทีหนึ่งแล้วก็เงยมองด้านบน ผมร้องขึ้นในใจ รู้ว่าเขากังวลเรื่องอะไรอยู่ ถ้าหินปิดผนึกบานนี้ถล่มมาจากด้านบนก็แสดงว่าทางเข้าสุสานข้างบนเสียหายรุนแรงมาก ต่อให้พวกเราหาจนเจอก็ไม่รู้ว่าจะยังเข้าไปได้หรือเปล่า การพบหินแกะสลักบานนี้เพิ่มความมั่นใจให้กับเราในเรื่องการสืบหาตำหนักทิพย์ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือว่าหดหู่ดี หัวเหอช่างถ่ายรูปแผ่นหิน เฉิมผีอาซื่อนั้นเริ่มฟื้นเรี่ยวแรงได้ สั่งพวกเราให้ดูแลสิ่งของของตัวเองให้ดี ข้างในนี้สามารถใช้หลบพายุได้ รอให้ลมพายุหยุดก่อน แล้วค่อยคุยกันอีกที พวกเราจึงต่างแยกย้ายลงนั่งพัก หัวเหอช่าง รุดไปดูซุ่นจือ แล้วก็วิ่งกลับมาบอกว่ามีปัญหาแล้ว ซุ่นจือนั้น อาการไม่ค่อยดีนัก ตอนนี้เขาไม่ตอบสนองอะไรเลย ผมรีบวิ่งเข้าไปดูวางตัวซุ่นจือให้นอนลงเขย่าหน้าของเขา เขาเพียงแค่ขานว่าอื้อออกมา อย่างเชื่องช้า สติเริ่มเลอะเลือน ซึ่งเป็นอาการของภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเราจะต้องก่อไฟ ไม่อย่างนั้นเขาทนได้อีกไม่นานแน่ พานจือออกความเห็น หัวเหอช่างมองไปทางเฉินผีอาซื่อ เขาก็หมดคิ้วติดกัน แล้วก็ร้องสั่งว่า อย่าเพิ่งปล่อยให้ตาย ข้ายังมีเรื่องต้องถามมันอีก ฮัวเหอช่างได้ยินดังนั้นก็เตรียมที่จะย้ายของออกจากแคร่เพื่อจะถอดชิ้นส่วนที่เป็นไม้ออกมาทำฟืน แต่ตอนนี้ แคร่ก็เปียกหิมะหมด ยังไม่รู้จะจุดติดหรือเปล่า ขณะกำลังกังวลกันอยู่นั้น ผมก็พลันได้กลิ่นกำมะถัน เจ้ากลิ่นนี้ไม่รู้โผล่มาจากตรงไหน ในหัวของผมเต้นกระตุก บอกให้หัวเหอช่างหยุดก่อน ลุกขึ้นดมหา คนอื่นๆก็ได้กลิ่นด้วยพร้อมกัน ต่างวางงานตรงหน้าลง เนื้ออ้วนสูดหายใจลึกๆแล้วก็พูดว่า สหายทุกท่านเหมือนจะได้กลิ่นน้ำพุร้อนนะ เฉินผีแอซซื่อใช้สายตาสั่งเยี่ยเฉิงกับเล่าเฟิงให้ออกไปหา แต่พ่านจือห้ามไว้ แล้วก็ใช้คางชี้ไปทางเหมินโยผิงพูดว่า ไม่ต้องห่วง เรามียอดฝีมือ เหมินโยผิงก้มตัวลง ใช้นิ้วสองนิ้วที่ยาวเป็นพิเศษแตะก้อนหินที่พื้น แล้วเขาก็พลันขมวดคิ้วร้องเอ๊ะขึ้นมา ก่อนจะหันไปทางหินมังกร พวกเราเดินมาตรงหน้าหินมังกรแผ่นนั้น เมื่อครู่จุดนี้ไม่มีกลิ่นอะไร ตอนนี้กลิ่นกำมะถันชัดขึ้นมาก เหมือนหยบผิงคลำที่หัวมังกรแล้วก็มองไปด้านหลังแผ่นหิน เขาทาบมือลงบนหัวมังกร กดลงไปแล้วก็พูดว่า แปลกจัง ข้างหลังหัวมังกรนี้เป็นพื้นที่ว่าง เอาแล้วค่ะ เป็นพื้นที่ว่างหมายความว่าเป็นถ้ำหรือเปล่า ต้องมาฟังกันต่อในบทหน้าแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ